มดดำ-กรรชัยยืนยันนิสัยญาญ่าที่แท้จริงหลังถูกโยงนางเอกลูกครึ่งดังแล้วเหวี่ยง สืบเนื่องจากปริศนาอักษรย่อจากเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดว่าด้วยเรื่องของนางเอกลูกครึ่งดังแล้วเหวี่ยงวีน มาสายบลาบลาจนทีมงานถึงขั้นเอือมซึ่งเจ๊มอยไม่ได้ระบุว่าคือนางเอกคนไหนแต่ระบายรายละเอียดว่า ดารานางเอกก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมีดีไม่ดีปะปนบ้างอาทิเวลาทำงานก็มีบ้างที่เหนื่อยแล้วอยากงอแงมาสาย ขอเล่นมือถือไถเฟซบุ๊กคุยแชทกับเพื่อนบลาบลา เกิดเป็นนางเอกจะให้มีแต่ภาพดีๆไม่มีงอแงเป็นไปไม่ได้จะอยากร่วมงานกับนางเอกดังต้องทำใจเรื่องนี้ บ้างมาสายเริ่มงานช้าแต่ให้แม่เร่งทีมงานถ่ายให้เสร็จตามเวลานิสัยเกเรแบบนี้ขอสักครั้งหนึ่งละกัน ทีมงานอาจจะสะดุ้งกับพฤติกรรมของนางเอกบ้างเพราะขัดกับลุคใสๆที่เคยเป็นแต่ความดีความน่ารัก ความใจบุญก็น่าจะทดแทนกันได้บ้างไม่ใช่เหรอ งานนี้ชาวเน็ตเสียงส่วนใหญ่ต่างพุ่งเป้าไปที่นางเอกซุปตาสาวญาญ่าอุรัสยางานนี้รายการข่าวใส่ไข่ มดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัยเปิดเผยว่าไม่ใช่ญาญ่าแน่นอนเพราะน้องเป็นคนตรงต่อเวลา บางครั้งมาก่อนเวลาด้วยซ้ำทำงานเต็มที่ตลอดทำงานเสร็จก็ไม่เคยบ่นเลย ด้านแฟนคลับสาวญาญ่าก็กางปีกปกป้องยืนยันว่าถ้าเป็นคนที่เฟซในนี้คอมเมนต์กล่าวถึงว่าเป็นน้องยอ หญิงบอกเลยว่าฉันเมนน้องอยู่ในวงการมาเป็นสิบปีไม่เคยมีข่าวเสียหายผู้ใหญ่รัก เจ้าของแบรนด์ต่างๆเลือกใช้ถ้านับโฆษณาคือเยอะที่สุดณตอนนี้และคุณอ ก็ปลื้มและกล่าวด้วยตัวเองว่าเป็นติ่งน้องยังรักใคร่เอ็นดูยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นน้องได้ ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ